พามาไหว้พระในพระอุโบสถวัดเจ้าอามนะคะ มีหลวงพ่อโตพระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ ไหว้หลวงพ่อสำเร็จนะคะในพระอุโบสถนะคะของวัดเจ้าอามค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำเร็จนะคะ ขอพรสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาค่ะ นี่เป็นศาลาบูชาพระพุทธมหาจักรพรรดินะคะ นี่ยังมีศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ เป็นองค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราชนะคะ มีบทสวดขันธปริตร งดงามมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาสักการะขอพรที่วัดเจ้าอามนะคะ ถนนบางขุนนนท์ค่ะ
รถเมล์สาย เจ็ดสิบเก้า สองแถวสีแดงนะคะ ผ่านสถานี เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์นะคะ หลังจากที่เราออกจากตลาดน้ำตลิ่งชัน แล้วก็ตลาดน้ำสองคลองนะคะ เราก็มาที่วัดเจ้าอามนี้ค่ะ วัดเจ้าอามนี้เป็นวัดที่นิยมทำเกี่ยวกับสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตาบารมีนะคะ อันได้แก่ หลวงพ่อโต ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกๆปีนะคะ ในช่วงปีใหม่หรือเทศกาล ตรุษจีนนะคะ มักจะมีการทำพิธีนะคะ สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมบารมีนะคะ เดี๋ยวเรามา ไหว้พระขอพรกันก่อนที่จะเข้าไปในอุโบสถค่ะ
วัดเจ้าอามเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างขึ้นเพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับสนมเอก มีนามว่าอามนะคะ ที่ถูกพระองค์สั่งให้ประหารชีวิตด้วยเข้าใจผิดว่ามีการคบชู้สู่ชายนะคะ พร้อมให้สร้างพระปรางค์องค์ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อบรรจุพระอัฐิของสนมอามค่ะ
พามาไหว้พระในพระอุโบสถวัดเจ้าอามนะคะ มีหลวงพ่อโตพระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ มีการบูชาน้ำมันตะเกียงประจำวันเกิดนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนก็สามารถซื้อทำบุญกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการทำบุญเสี่ยงโชคกับไอ้ไข่นะคะ ไหว้หลวงพ่อสำเร็จนะคะในพระอุโบสถนะคะของวัดเจ้าอามค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำเร็จนะคะ ขอพรสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาค่ะ จิตรกรรมฝาผนังเป็นพวก ทิพย์วิมานนะคะ มีรูปพระอรหันต์ สวยงามมากค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะทางวัดนะคะก็ได้ มีการทำนุบำรุงซ่อมแซมโบสถ์นะคะ กำลังอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมค่ะ บานประตูนะคะ เป็นการลงรักปิดทอง หนุมาน สวยงามนะคะ ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็น ที่ บูชา เครื่องรางของขลังค่ะ มีรูปปั้นช้างสลักด้วยหินนะคะ เดินเข้ามาจะ ถัดจากพระอุโบสถนะคะ เดินเข้ามาจะเห็นน้ำตกนะคะ อยู่ในสวนนะคะ มีบูชาเครื่องรางของขลังพระประจำวันเกิดนะคะ
ความลับบางอย่างผู้ใหญ่ต้องเก็บ ผู้ใหญ่กูเก็บความลับไม่อยู่เนี่ย
นี่เป็นศาลาบูชาพระพุทธมหาจักรพรรดินะคะ นี่ยังมีศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ ให้เช่าเครื่องบูชานะคะสำหรับบูชาพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เป็นเรือนพญาโหราธิบดีนะคะ เป็นรับ พยากรณ์ดวงชะตา ดวงชะตานะคะ โดยสิทธิโหรฟันธงค่ะ เทพราหูทรงครุฑพรหมโพธิสัตว์นะคะ เทพพระเสาร์ทรงพยัคฆ์เทพพระราหูทรงครุฑนะคะ
ครับ
อาจารย์ลักษณ์ฟันธงนะคะ
ได้ครับก็ขออภัย
ท่านจะมาที่วัดเจ้าอามนี้บ่อยค่ะ โดยมีศิษยานุศิษย์นะคะ ของโหรฟันธงนะคะ มาตั้งสำนักอยู่ในนี้นะคะ สักการะแม่พระรัศมีนะคะ เป็นองค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราชนะคะ มีบทสวดขันธปริตร งดงามมากค่ะ นอกจากนี้ยังมีการบูชาครุฑนะคะ แล้วก็พระราหูค่ะ กุฏินี้เป็นกุฏิถวายสังฆทานนะคะ อันนี้เป็นพระราหูแม่พระรัศมีนะคะ ไม่ใช่ทรงครุฑค่ะ แม่พระรัศมีทรงครุฑพระนารายณ์ทรงครุฑประทับยืนบนพระราหูค่ะ พระนารายณ์ทรงครุฑยืนอยู่บนพระราหู พระนารายณ์ทรงครุฑยืนอยู่บนพระราหู แล้วก็มี เจ้าแม่ลักษมีมหาเทวีค่ะ พระแม่ลักษมีมหาเทวี นารายณ์ทรงครุฑ ยืนอยู่บนพระราหู นอกจากมีการถวายสังฆทานก็มีการถวายผ้าไตรจีวรด้วยค่ะ พระประจำวันเกิดก็มีค่ะ